คุณท่านไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำแห่งหนึ่ง
อาตมาไม่รู้ชื่อถ้ำแห่งนี้ และอาตมาจะไปถูกหรือโยม
ดิฉันมีกิจอย่างหนึ่งว่า พระคุณท่านต้องค้นพบถ้ำแห่งนี้ ไม่ช้าก็เร็ว นอกเสียจากพระคุณท่านจะท้อเสียก่อน
อาตมาไม่มีวันท้อถอย อาตมาให้สัญญาว่าจะหาถ้ำนี้ให้พบ เราฝันไปเหรอนี่ โยมทั้งสองไม่ต้องกลัวหรอก อาตมาจะทำตามสัญญา
ท่านจึงตัดสินใจออกธุดงค์หาถ้ำแห่งนั้นตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับโยมทั้งสอง หลังจากเข้าไปปฏิบัติในถ้ำแห่งหนึ่ง สวดมนต์ทำสมาธิ พลันก็ได้ยินเสียงงู ลืมตามองไปเห็นงูเลื้อยขึ้นมา ชูหัวลองใจใกล้ๆ เห็นแค่หัวก็ใหญ่แล้ว ถึงจะสู้ก็สู้ไม่ได้ ในที่สุดก็ทำใจ ถ้าจะกินกันก็กินไป เพราะกลางคืนไฟฉายก็ไม่มี ก็เลยนั่งพิจารณารอจนกว่าเขาจะกินเรา
ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา
หลังจากนั้นท่านจึงขออธิษฐานสิ่งที่เคยทำผิดพลาดมา ให้เป็นเวรเป็นกรรมในตอนนี้ขอหมั่นเพียรในพระพุทธศาสนาใช้หนีกรรมกับพระพุทธเจ้า จนตัวท่านเองหนวดเคราผมยาวรุงรัง เมื่อเดินธุดงค์เข้าป่าลึกที่ไม่มีผู้คน ท่านนั่งสมาธิอยู่ในถ้ำจึงเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันบังเกิดขึ้นจะเป็นความฝันก็ไม่เชิงหรืออาจจะเป็นมโนภาพปาฏิหาริย์ในการเข้าถึงธรรมให้ปรากฏร่างของพญานาคเพศผู้ตนหนึ่ง กลายร่างเป็นคนครึ่งพญานาค
ท่านพญานาคมีธุระอะไร
เจ้าเป็นใครกันหรือ จึงกล้าหาญชาญชัยมานั่งในถ้ำอันศักดิ์สิทธิ์ของข้า
อาตมาเป็นพระภิกษุสงฆ์ เดินธุดงค์มาไกล มาเจอถ้ำแห่งนี้อาตมาจึงมาปฏิบัติธรรม
มันเป็นถ้ำของข้านานนับพันปีแล้ว ใครผู้ใดบุกเข้ามา มันผู้นั้นต้องตาย
อาตมายอมตาย อาตมาจะปฏิบัติธรรม นำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อเผยแผ่ให้ประชาชนได้รู้กันต่อไป
ข้าเองก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเรื่อยมา แต่ไม่มีพระองค์ใดกล้าต่อกรกับข้า
ใช่อาตมาไม่กลัวเกรงท่าน อาตมาไม่ทำอะไรผิด อาตมาถึงไม่คิดหนีท่าน
ข้าขอนับถือท่าน ท่านเป็นผู้ถือศีลอันแท้จริง ข้าขออนุญาตให้ท่าน ปฏิบัติธรรมในถ้ำของข้า
อาตมาจะแผ่เมตตาให้ท่าน
ข้าไม่รบกวนท่านแล้ว ขอบใจพระคุณท่าน
ท่านจึงเดินทางต่อไปเพื่อหาถ้ำในความฝันเดินลุยน้ำลุยป่าผ่านหลายถ้ำแต่ก็ยังไม่ใช่ถ้ำที่ต้องการยังไม่รู้ว่าถ้ำอยู่ที่ไหนและจะพบได้อย่างไร แต่ก็รู้ว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะได้ให้สัญญากับดวงวิญญาณของโยมสาวทั้งสองเอาไว้
นิมนต์ก่อนค่ะ หลวงพี่จำวัดอยู่ที่ไหนคะ
อาตมาจำวัดอยู่ที่สำนักสงฆ์ หนองกวางน้อย
มีถ้ำที่สวยงาม เห็นชาวบ้านเขาบอกว่าอยู่ที่แถวแถวสระบุรีค่ะ
ไกลจากที่นี่ไหมโยม อาตมาจะต้องธุดงค์ตามหาให้พบ อีกไม่นานก็จะเข้าพรรษาแล้ว ขอบใจนะโยม อายุวัณโณ สุขังพลัง
ท่านจึงเดินทางตามคำบอกเล่าของโยมมาจนเห็นปากถ้ำลักษณะเหมือนที่วิญญาณสองท่านบอกเอาไว้ จึงรีบเดินเข้าไป ภายในถ้ำที่สวยงามจึงยืนพิจารณาเหมือนอย่างที่ฝันเอาไว้ เสร็จแล้วตัดสินใจขออาศัยอยู่ที่นี่ เพื่อประพฤติปฏิบัติธรรมสัก1 ปี ท่านเคยตั้งจิตอธิษฐานขอบวชให้หนีหนี้กรรมที่ก่อขึ้นสัก 25 พรรษา นับจากนี้ไปคงเหลืออีก 4 ปีก็จะครบ 25 พรรษาแล้ว ท่านบอกว่าจะขออยู่ปฏิบัติธรรมเป็นกำไรของตัวเองอีก 5 พรรษา ในช่วง 5 พรรษาจะไม่ขอพูดจากับใครเลย เพื่อจะศึกษาธรรมะให้ลึกซึ้งมากขึ้น ปัจจุบันก็เพียรทำหน้าที่ในพระพุทธศาสนา ห่มผ้ากาสาวพัสไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในช่วงบวช ทำให้รู้ว่าชีวิตยังเป็นหนี้พระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา ก็ต้องเผยแผ่พุทธศาสนาให้ยั่งยืนต่อไป
ขอเจริญพร ญาติโยม ศิษยานุศิษย์ ได้มาอยู่ที่นี่ก็หลายปี อยากรู้ประวัติการบวชก็คงเล่ากันมาแล้ว เมื่อสร้างสมบารมีตรงนี้ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอน บ้านเกิดเมืองนอนนั้นอยู่ที่อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้ก็ได้ไปสร้างจัดทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของผู้สูงอายุและเป็นที่พักที่ปฏิบัติธรรม อีกที่หนึ่งตอนนี้ก็ได้ สร้างพระประธานหน้าตักก็5 เมตร ขอเชิญชวนพวกเราท่านทั้งหลายชาวพุทธ ที่มีจิตศรัทธาที่จะส่งเสริมจะลงไว้ซึ่งพุทธศาสนาได้ ไปร่วมทำพิธีกรรมพิธีการเพื่ออธิษฐานจิต หรือว่าจะร่วมสร้างกุศลบารมี ก็ขอเชิญเจริญพร
แนวการปฏิบัติของแม่ชีก็ ทำตามท่านทุกอย่าง ท่านสั่งอะไรแม่ชีก็ สามารถสิ่งที่แม่ชีทำได้ก็ทำถวายท่านทุกอย่าง เพื่อครูบาอาจารย์ แม่ชีรักท่าน ครูบาอาจารย์แล้วรักท่านเคารพท่านเหมือนพ่อที่ ให้ความ กระจ่างรู้แจ้งเห็นจริง ต่อแม่ชี อันนี้
สำหรับตัวผมความเป็นมาก่อนที่จะมาอยู่ถ้ำดาวเขาแก้วนี้นะครับ เมื่อปี 445 นะครับก็มีแม่ชีจากถ้ำดาวเขาแก้วคนหนึ่งได้ไปเจอผมที่เมืองชล ท่านก็บอกว่า ชีวิตของเราเนี่ยไม่ค่อยดี น่าจะมาปฏิบัติบ้างท่านก็เลยแนะนำให้มาที่ถ้ำดาวเขาแก้ว ซึ่งตอนนั้นก็ มีความลังเลอยู่ว่าจะมาหรือไม่มา แต่ในเมื่อมันมีกระแสจากความศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์ที่นี่คือหลวงพ่อประทวนนะครับอัตตาทีโป โด่งดังมากผมก็เลยได้ มีความคิดว่าน่าจะลองมาดูปฏิบัติดูนะฮะ ทีนี้พอได้มาแล้ว ตั้งใจจะมาแค่3 วัน ตัวนี้กลับกลายเป็นประมาณ7 ปีแล้วครับ ก็เกิดปรากฏการณ์มีดวงแก้วลอยให้เห็นนะฮะคือเห็นกับตาตัวเองแล้วก็คนอีกประมาณ200 คน ก็เลยคิดว่าที่นี่นี่ที่ว่าถ้ำดาวเขาแก้วนะฮะก็คงจะมาจากตรงนี้นะครับ และปกติแล้วทุกวันพระ15 ค่ำก็จะมีดวงแก้วลอยเห็นอยู่ เหนือยอดต้นไม้ท้องฟ้า ซึ่งทุกคนที่ได้มาตรงนี้ก็คงจะได้เห็นเหมือนกัน นะฮะแล้วสิ่งที่แปลกประหลาดตรงนี้ก็คือ ผมได้เข้าไปถ่ายรูปนะฮะในถ้ำเกิดมีปาฏิหาริย์ให้เห็นเป็นรูปพญานาคครับ ซึ่งรูปตรงนี้ผมก็มีหลักฐานยืนยันอยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้พกติดตัวมานะฮะ
บ้านค่ะ มาปฏิบัติธรรมและฉันรู้สึกความ รู้สึกประทับใจที่สุดที่ท่านพาปฏิบัติธรรมจ้ะ แล้วก็ แล้ว มีญาติโยมจากที่ท่านได้มาจากที่ นครราชสีมาเขาติดตามมาด้วย แล้วเขาก็มาแนะนำว่าพระอาจารย์ประทวนนี่เป็นคนปฏิบัติธรรมพระปฏิบัติธรรม แล้วพวกฉันก็เลยได้พากันเข้ามาทำ มาช่วยกันร่วมงานในวัด แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมาก รู้ว่าท่านได้พาปฏิบัติธรรม แล้วก็พาญาติโยมทำวัดสวดมนต์ไม่เว้นแต่ละวันจ้ะ ถ้าถึงท่านไม่อยู่ ท่านก็ให้ญาติให้โยมทำ กิจประจำวันไม่ให้ขาด แล้วพระเณรที่แม่ชีก็ดี ท่านก็ให้สั่งสอนทุกคนที่อยู่ในวัด ให้มีความสมัยก่อนนะแต่ก่อนไม่มีอะไรเลยที่นี่ เดี๋ยวนี้ท่านมาอยู่ได้ปฏิบัติธรรมเราญาติโยมเขาประทับใจแล้วเขามีจิตศรัทธามาร่วม ในการทำวัดสวดมนต์แล้วก็มีที่นี่มันไม่มีอะไร แล้วก็เขาก็มีจิตศรัทธาเอาของเอาอะไรมาถวายท่านเดี๋ยวนี้แต่ก่อนไม่มีอะไรเดี๋ยวนี้มีเพิ่มขึ้นมากๆเลยค่ะ มีพระมีอะไรให้เรากราบไหว้กันทุกคนที่ต่างจังหวัดที่ไกลๆเขาได้มา เขาก็มาทำกัน
มาเจอท่านพระครูประชุมปัญญาภรณ์ ปฏิบัติอยู่ในสถานที่นี้นะคะ ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้ท่านมาปฏิบัติครั้งแรกมาเดินทางมาครั้งแรกไม่มีอะไรเลยค่ะที่นี่ มีอยู่เสื่อไม่กี่ผืนแล้วท่านเข้าไปปฏิบัติ ในถ้ำ ปฏิปทาตรงที่ท่าน ถมดิน เมื่อก่อนนี้ตรงนี้เป็นที่ไม่เสมอกันค่ะ ตอนหัวค่ำท่านจะนำทำกิจวัตรทำวัดสวดมนต์